สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ PunLongMai และวันนี้โอ้โหตื่นเต้นมาก อย่างที่คุณเห็นนะ นี่คือ Diablo 4 นั่นเองโอ้โหเรียกได้ว่าเกมออกมาไม่กี่วันก็กดซื้อกันไปเลย แต่ผมต้องขออธิบายก่อนนะ คือเกม Diablo เนี่ย ผมไม่ได้เป็นแฟนเกมตั้งแต่ภาคหนึ่งเลยนะ ภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 นี่ก็ไม่เคยเล่นเลยนะ แต่เคยได้ยินชื่อเสียงอยู่อันนี้เพื่อนผมก็ชวนเล่น วันนี้เลยเดี๋ยวผมจะมาลองเลย ลองครั้งแรกกับ Diablo 4 เลย แต่ว่าวันนี้ผมมีไกด์มาด้วยก็คือเพื่อนผมเนี่ยแหละเดี๋ยวจะไปลองกันว่ามันสนุกขนาดไหน แต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องเลือกอาชีพกันก่อนนะ โดยมันมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 อาชีพนะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันอะไรเก่งกว่ากันนะ เพราะว่าครั้งแรกของผมเลย เพราะนั้นแต่ว่าผมมีในใจแล้ว ผมจะไปเล่นเป็นนักเวทกันแล้วกันนะ มีให้เลือกเพศอย่างนี้ก็ต้องผู้หญิงสิวะ อ้าว มีระบบแต่งหน้าได้อย่างนี้แล้วก็
20 minutes later.
ยัง tutorial สอนเราอยู่ฮะ ต้องตามตะลงไปฮะ ระหว่าง รอเนี่ยเรามาส่องของเพื่อนผมดูหน่อยฮะ
Even a holy man like him was just a mad bastard.
โอ้โหมันของทองทั้งตัวเลยไอ้หมอนี่ เอาว่ะมันสอนให้เรา up skill แล้วเลือกเป็นธาตุไฟฟ้าซะเลย ต้องลองของหน่อยวะลองวิชานี่ นี่เป็นไงนักเวทสายฟ้า ยิงหมี โอ้โห ตัวขาดเลย เหมือนจะมาเจอบอสนะเนี่ย ส่วนในสุดของดันเลยฮะเฮ้ยเอานี่มันศพนี่วะโอ้โห ลงมาแล้ว อะไรวะเนี่ย โอ้โห สตาน พวกปีศาจ โอ้โห มันทุบใหญ่เลยฮะ ทุบใหญ่ โอ้โห ดูเพื่อนเราฮะ แทงให้ฮะ สบายหน่อยฮะ เราก็ยืนยิงฮะ เฮ้ย มันอัญเชิญอะไรไม่รู้ มันอัญเชิญว่ะ อัญเชิญลูกน้องว่ะนี่ จี่เข้าไป จี่เข้าไป เรายังเป็น ตอนนี้เวลเรายังอ่อนอยู่ ยังเป็นแม่มดดองดอยอยู่ ยังไม่ขนาดจอมเวทฮะ ให้เพื่อนเราแบกไปก่อนนะ นี่เพื่อนเรายืนชนให้แล้ว โอ้โห เพื่อนเราเรียกไฟฟ้ามาได้ด้วยฮะ เห็นเพื่อนผมบอกว่านี่เขาเล่นเป็นอาชีพดูอิดนะ นี่ไงเรียกนก เรียกลม เรียกไฟฟ้าอะไรก็ไม่รู้เขาเนี่ย มีลากไม้อีกต่างหาก โอ้ยมันอัญเชิญอีกแล้ว หลบมา ยิงเราจีอย่างเดียวเราไม่มีท่าอะไรเลยนะ เพราะเรายังเวล2เวล3อยู่เลย โอเค หลบไปก่อน มันโดดลงมา แล้วนี่บอลมอนเวล3นะ มันยังง่ายๆอยู่ ตอนแรกเลยมอนตอนแรกเหมือนมันสอนเรา
I need time to prepare.
โอเคอะ ยิงไปเพื่อนเราตัวชนเรียบร้อย
20 minutes later.
ตามน้องผู้หญิงไปฮะเขาพาเราเข้ามาในดันส่วนลึกฮะ ให้มาดูอะไรก็ไม่รู้ฮะเดี๋ยวลองเข้าไปดูกัน เหมือนเป็นแท่นพิธีบูชายัญนะแหมอักขระ
Lilith. But
เต็มพื้นเลย
I could not pass through with her. I lack divine element, you see.
เอาละเกลี้ย กล่อมใหญ่ฮะ
Stop. But I can find it. I'm so close. I simply need...
Mother, stop! Look at what Lilith has done to you.
โอ้แม่ นางผู้หญิงคนนี้คือแม่ฮะ แม่ ของแม่หนูคนนี้ฮะ
You're writing in your own blood.
My little magpie. She awakened me. She showed me things
โอ้เหมือนเขาจะทำพิธีฮะ
Can't even put into words.
จานเชิญอะไรสักอย่างฮะ
Once I've finished, you will understand.
I don't care what she showed you.
น่าจะเกี่ยวกับ ปีศาจฮะแต่ลูกไม่เห็นด้วยฮะห้ามแม่ฮะแต่แม่
Please, let's just get out of here.
ข้างไปแล้ว หยิบมีดมาแล้ว
See,
ไม่คุยดีละถ้ามีมีด
clever magpie.
แม่ใจเย็นนะ
Trying to lead me away so you can take all this for yourself.
นั่นลูกแม่ นะใจเย็น ทำอะไรทำเอ้ย
Hmm?
เอ้ยเดี๋ยว เอาตัวเข้าไปขวางก่อน
This is my discovery, not yours.
ไม่สนใจนะได้ เลือดแล้วได้เลือดลูกไปแล้ว
I will finish these runes with your blood.
มีพลัง อีแม่มีพลังแล้วข้างไปแล้วโอ้โหมีโล่บาเรียเลือดฮะ วันเชิญเลยฮะวันเชิญอะไรขึ้นมา ปีศาจ อีแม่เป็นคนควบคุมปีศาจไปแล้วฮะ เราก็ต้องจัดการเขาฮะจัดการ ฆ่าปีศาจเชิญก่อนนี่ ยิงยิงเอ้ยพลังเลือด
I need time to prepare.
พลังแห่งเลือด มีสองตัวนะมันลิงก์กันอยู่ อุ้ยโดนตาบอด เก็บเลือดก่อนเก็บเลือดก่อน ยิงยิง ยิงเข้าไป โอ้โหแรงกันนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป
You won't take what's mine.
อ้าวไม่มีปีศาจแล้วว่าไง บาเรียแตกไหม ไม่แตกฮะ เหมือนเราต้องฆ่าปีศาจที่ แม่ที่เขาเชิญมาเนี่ยฆ่าให้หมด แล้วเลือดจะลดไปเองแน่ๆเลย แล้วเรายิงก่อนนะ เอาละฮะ3ตัวรอบนี้ บินเหรอนี่แช่แข็งไว้ก่อนเสกไฮด้ามา ลุมยิง นี่ยิงยิงยิงเจอไฮด้าลุมยิงฮะ เรียบร้อย เก็บสแต็กไฟฟ้าก่อนนะไว้จี โอ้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 เลือดเลือดเลือด เลือดใจเย็นนะ กินยาก่อนโอ้โหไม่อะ ไม่ได้ก็บินแช่แข็งซะเลยนี่ แช่แข็งแบบไม่โดนนะ <laughs> เก็บสแต็กก่อนนะเก็บสแต็กไฟฟ้าก่อนนะ รอมาอัญเชิญนะ เชิญแล้วเราก็จัดการอีกตัวใหญ่รอบนี้มีตัวใหญ่สงสัยเวฟสุดท้ายแล้ว ดู ดิ
I'm not ready yet.
เอาตัวใหญ่มาเลย มาไอ้มาลอดไอ้มาลอด โดนยิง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 จีเข้าไปฮะจีเข้าไป ไม่ไปตีเพื่อนเราวะนั่นนะไปตีตัวแท้งนู่น เอาละโอ้โหอะไรวะเนี่ยพลังอะไรกระจุยกระจายไปหมดฮะหลบก่อนนะเลือดลดหวบเลยเนี่ย นี่ยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไปจีเข้าไป จีเข้าไปโอ้โหแรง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 กินยาก่อนนะ เข้าใกล้ไม่ได้แล้วมันมีอะไรก็ไม่รู้นะ บินไปบินมาว่อนไปหมดเลย มีทั้งกระสุนไฟฟ้ากระสุนเลือดอะไรก็ไม่รู้ต้องหลบก่อนนะ เราบางอะให้เพื่อนเรายืนดีกว่า อยู่ห่างๆนี่ขนาดอยู่ห่างๆนะ ยิงใกล้แล้ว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  เหลือตัวอะไรอีก ตัวนู้นเชื่อมไหมเชื่อมใช่ไหมเชื่อมใช่ไหม นี่เรียบร้อย ตายซะ อ้าวอีหนูเสียใจด้วยนะ ถ้าเราไม่จัดการหยุดแม่เธอเนี่ยแม่เธอก็จะทำร้ายพวกเรานะเพราะฉะนั้นเสียใจด้วยจริงๆฉันไม่มีทางเลือกเอาละก็ลองมาเล่นดูนะ Diablo 4 นะเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยก็สนุกดีนะโอเคเลยเป็นเกมเก็บเวลนะแต่ความสนุกที่แท้จริงของเกมนี้นะคือเพื่อนผมบอกมาว่ามันต้องเป็นช่วง end game ก็คือจบเนื้อเรื่องหลักนั่นเองนะเพราะหลังจากจบเนื้อเรื่องหลักเนี่ยมันก็จะปลดล็อกพวกดันมาให้เราฟาร์มชุดทำชุดอะไรทำนองนั้นนะมันคือความสนุกของเกมนี้นั่นเองนะเอาเป็นว่าก่อนจากกันไปก็ฝากกด like กด share เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับท่านใดที่ผ่านทางมาฝากกดติดตามกด Subscribe นะเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องผมด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าวิดีโอหน้าจะมาเล่นเกมแล้วก็รอติดตามชมได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม
Time for our roads to part.